กราบคารวะอาจารย์หมอเขียวที่เคารพยิ่ง กราบคารวะครูทุกท่าน เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ ชื่อนวลนภายุคันธพรพงษ์ชื่อทางธรรมว่าเย็นน้อมพุทธชื่อเล่นจิ๋วเป็นจิตอาสาประจำสวนป่านาบุญสามปทุมธานีคลองหลวงคลองสาม เอ่อจบ อริยปัญญาตรีแล้วกำลังต่ออริยปัญญาโทค่ะ สถาบันวิชชารามและกำลังศึกษาปริญญาเอกคณะพุทธศาสตร์สาขาพระไตรปิฎกศึกษา มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วันนี้มันเกิดกิเลสว่าเราเป็นอันดับที่สองไม่ใช่เหรอคะเห็นอาเทยกมืออยู่ <laughs> นึกว่าอาเทเป็นอันดับหนึ่งแต่ไม่เป็นไรค่ะเราพร้อมทุกสถานการณ์
อาเต้จองค่ะพี่จิ๋วอาเต้จองสิบ
อ๋อ จองจองช่วงเวลา
โมงค่ะ
โมงเหมือนเดิมค่ะได้เลยได้เลยเพราะว่านี่แหละถ้าเราไม่มีเงื่อนไขให้ใจพิทุส่งเมื่อไหร่ก็ดีทั้งนั้นเลยค่ะเพราะว่าเคยเคยชอบนี่กิเลสบอกว่าชอบอันดับหนึ่ง <laughs> ตอนนี้ได้อันดับหนึ่งจะเห็นว่าช่วงนี้อากาศมันสบายมากเลยค่ะน่านอนแล้วก็ฝนตกทั้งวันเมื่อวานก็ทั้งวันวันนี้ก็มืดครึ้มก็ประทับใจฉากข้างหลังที่ว่าเป็นต้นดอกแคเนี่ยค่ะโอ้ยตั้งแต่เขาขึ้นมาเนี่ยให้เก็บได้ทุกวันเลยค่ะเดี๋ยวก็เราว่าเก็บตอนแรกก็เก็บแค่เช้าอย่างเดียวเดี๋ยวนี้เก็บได้ทั้งเช้าและและเย็นเลยค่ะ ก็เลยมาเปรียบเทียบกับกิเลสของเราเนี่ยว่ามันไม่มีวันหมดเหมือนกัน มันจะผุดขึ้นมาทุกขณะปัจจุบันเลยค่ะทั้งครูรู้ส่งกันบ้านว่าคือกิเลสมันจะเคยเสี่ยมบอกว่าเฮ้ยเธอไม่มีความทุกข์หรอกเธอไม่ต้องมาส่งกันบ้านแต่ปัจจุบันนี้โอ้โหมันมีทุกขณะจิตนะคะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราขี้เกียจแล้วก็ไม่ตามทันมาส่งการบ้านทุกๆวันเนี่ยค่ะมันจะทับถมเอาได้เลยค่ะก็ยกตัวอย่างเช่นว่าเราเกิดเกิดกิเลสอย่างเช่นไม่ว่าจะคนสัตว์สิ่งของใช่ไหมคะแต่สิ่งที่จะมากที่สุดก็คือคนนี่แหละค่ะ คนในเวลาที่เรามีอย่างเวลาเราจัดออนไลน์ที่มีการจัดรายการมันก็อย่างหนึ่งนะคะครูรู้แต่เวลาพอจัดออนไซต์เนี่ยโอ้โห คนมารวมกันจิตอาสามารวมกันพี่น้องมาช่วยกันทำงานทำกุศลแล้วก็บุญชำระกิเลสที่ขัดเกลากิเลสซึ่งกันและกันยังมีผู้เข้าค่ายอีกที่เป็นตัวแปรใหม่ๆเข้ามาในทุกๆค่ายทั้งนี้ที่ตั้งแต่ท่านอาจารย์ให้นโยบายมาเปิดค่ายในการที่ว่าจะเป็นจัดค่ายสุขภาพที่สวนป่านาบุญสามก็จัดได้มาสองครั้งแล้วนะคะก็มีความรู้สึกว่าโอ้มันดูเหมือนมันยุ่งเหยิงไม่ไม่น่าจะมีอะไรที่จะทำให้ได้สมูทตี้แต่ มันรู้สึกว่าดีค่ะ แล้วก็คราวที่แล้วที่เราไม่ได้มีโอกาสส่งการบ้านเพราะว่าจะก็จัดค่ายอยู่ ฉะนั้นเนี่ยพอมันวางไม่ส่งการบ้านแล้วก็จัดค่ายทำนะทุกขณะปัจจุบันรู้สึกดีแล้วก็มีพลังใจเสริม มันมันเคยคิดว่ามันจะต้องเหนื่อยต้องท้อเพราะว่าตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นพิธีกรเป็นสื่อแต่ก่อนมันเป็นพิธีกรแล้วก็ส่งต่ออ้าวฝ่ายสื่อช่วยเปิดนะคะเดี๋ยวนี้วิ่งมาเป็นสื่อด้วยนะคะแล้วก็ได้มาอ๋อเวลาไม่มี ขาตั้งไมค์เอาเป็นขาตั้งไมค์คือทุกทุกทุกท่านที่เป็นวิทยากรที่เราเราเชิญมาถ้าท่านไม่พร้อมเปิด PowerPoint อ๋อเอาพิธีกรนี่แหละค่ะไปเปิด PowerPoint แล้วร่วมเป็นวิทยากรเสริม มันรู้สึกว่าโอ้เราทำได้เลยนะคะตั้งแต่มาเปิดเสียงปลุกเป็นตั้งแต่พานโลงตั้งแต่มาจัดเวทีปูเสื่อ แต่สิ่งหนึ่งที่จะทำให้เรามีพลังก็คือการอ่านใจกิเลสนั่นแหละค่ะ ถ้าเราอ่านตามทัน มันจะเป็นพลังที่เสริมให้ไม่ต้องมีเงื่อนไขให้ใจเป็นทุกข์แล้วก็เก็บเอาเอาประโยชน์ในทุกสถานการณ์แล้วยังได้ได้ได้เก็บเพชรทุกเม็ดเลยที่เรามีกิเลสผุดขึ้นในณปัจจุบันแล้วถ้าเราเป็นพลังเหนี่ยวนำที่ไม่ดีอ่ะท้อใจน้อยใจแหว่งใจร้องไห้ขี้มูกโป่งเหมือนแต่ก่อนมันก็จะยิ่งแย่ตอนนี้เลยยิ้มแล้วก็ยอมแล้วก็เย็นให้เหมือนกับเย็นน้อมพุทธเนี่ยค่ะที่จะอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นคนรับใช้พร้อมสู้เปิดค่ายสุขภาพต่อไปค่ะประชาสัมพันธ์เดือนกันยามีวันที่เก้าถึงสิบเอ็ดนะคะประมาณนี้ค่ะครูรู้ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ต้นไม้ที่แข็งแรงนะคะ ก็จะออกดอกออกผลได้มากมายค่ะ จิตใจที่เข้มแข็งค่ะ มีประสาทสัมผัสที่ดีนะคะ ก็จะเห็นค่ะ ก็จะตาดีเห็นกิเลสที่มากขึ้นค่ะ มันอยู่ที่ความเข้มแข็งนะคะ มันอยู่ที่ความเจริญของเราเองนะคะ ในการที่จะมองเห็นในสิ่งที่เมื่อก่อนเรามองไม่เห็นค่ะนะคะ ก็อนุโมทนาบุญด้วยค่ะ และทุกอย่างนะคะ เรื่องเกี่ยวกับคนค่ะ อย่างที่พ่อครูสัมมนาเคยบอกนะคะ คนก็คือคนนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะยุ่งวุ่นวายนะคะ เราต้องอยู่บนอาการคนที่ได้ค่ะ เราต้องพยายามทำตัวให้เราเป็นมนุษย์ค่ะ
ใช่ค่ะคุณรู้ ความจะเป็นมนุษย์โสได้ไหมต้องสีเอ่อน้ำตาสีมหาสมุทรเลยค่ะคุณรู้ ปฏิบัติธรรมน้ำตานองหน้าจริงๆค่ะแต่ว่าคุ้มมากเลยค่ะอยู่ท่ามกลางหมู่มิตรสหายดีเนี่ยแหละค่ะเป็นที่สุดแห่งการพ้นทุกข์ค่ะตอนนี้รู้สึกโอ้โหคุ้มจริงๆค่ะครู
ค่ะ เจนก็เห็นประโยชน์นะคะ การที่อยู่กับหมู่มิตรดีเนี่ย มันทำให้เรารู้นะคะว่าทุกคนน่ะมีสิ่งดี เพราะฉะนั้นในการที่เราจะ ก้าวล่วงไปเพ่งโทษถือสามินหรืออะไรต่างๆเนี่ย เราขาดทุนแน่นอนค่ะ แต่ถ้าเราอยู่ในกลุ่มคนที่อาจจะดีบ้างไม่ดีบ้างเนี่ย บางครั้งเราก็ยังมีความรู้สึกว่าเราถูกใช่ไหมคะ มันจะไม่มีตัวเตือนเท่ากับที่เราอยู่กับหมู่มิตรดีที่เราก็ต้องโอ้โหขาดทุนขาดทุนขาดทุนแน่นอนนะคะ ถ้าเราทำสิ่งที่เพ่งโทษถือสากันนะคะ ค่ะ เชิญพี่ออนค่ะ
ค่ะอนุโมทนากับ ครูพี่จิ๋วค่ะในการที่เราได้บำเพ็ญนะคะทั้งออนไลน์ onsite เราก็เห็นความแตกต่างนะแล้วเอาประโยชน์ได้ในทุกสถานการณ์นะคะ <laughs> เห็นความแววไวนะคะเพราะว่าเราเราไม่มีเราไม่มีอะไรนะเราไม่ได้เสียกำลังไปให้กับกิเลสนะคะพอเราไม่มีเสียกำลังไปให้กับกิเลสมันก็เลยมีกำลังที่จะทำอะไรได้หลายอย่างค่ะที่ที่บอกว่าเออมีอะไรนะปาฏิหาริย์เหมือนมีปาฏิหาริย์นะเนาะเออทำได้หลายหลายอย่างเนี่ยเป็นเพราะอย่างนี้แหละเพราะว่าเราลดกิเลสค่ะออนออนเห็นเห็นพี่จิ๋วนะคะบำเพ็ญเยอะมากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ในร้านร้านร้านขายของนะคะแล้วก็ยังมาช่วยพี่น้องปอโทปอเอก เออ
รับจ้างเรียนค่ะรับจ้างเรียน
แล้วจะ เออเป็นผู้ที่แบบว่ามุทุแววไวมากเลยนะคะแล้วก็พร้อมที่จะแบ่งปันในสิ่งที่ตัวเองทำได้อยู่ตลอดเวลาอนุโมทนาค่ะพี่จิ๋วค่ะสาธุค่ะ
ขอบพระคุณค่ะคุณออนเช่นกันนะคะเห็นอยู่หน้าจอตลอดเวลาจิ๋วก็ได้แรงดลบันดาลใจจากคุณออนนี่แหละค่ะที่เฝ้าแล้วก็มีช่วงไหนที่เราไปเสริมเติมเนี่ยก็รู้สึกว่ามีฉันทะตามคุณออนเลยค่ะแม้จะอยู่ออสเตรเลียเหมือนเราอยู่ประเทศเดียวกันเลยนะคะ
<laughs> ค่ะรู้สึกว่าอยู่อยู่ไกลก็เหมือนอยู่ใกล้เนาะเพราะเราปฏิบัติในแนวเดียวกันเนาะพี่จิ๋ว
อยู่ใกล้จริงๆค่ะ
จ้า
ค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะ
ค่ะ ค่ะพี่โสล่ะคะพี่โสจะเพิ่มเติมอะไรตรงจุดนี้ได้โคโฮสหรือยังเดี๋ยวออนเปิดไมค์ให้พี่โสกัน
ค่ะ ค่ะก็ขออนุโมทนากับน้องจิ๋วด้วยนะคะ ก็เห็นอยู่ค่ะ โอ้โห ยังคิดว่าน้องจิ๋วจะเอาเวลาที่ไหนไปนอนนะ <laughs> ก็พอๆกับน้องออนเลย เห็นอยู่แต่หน้าจอตลอดไปรายการไหนก็อยู่รายการนั้น
พี่โส
ก็อนุโมท
พอตีสามตีสามต้องเด้งหัวตื่นมาจองคิวส่งกันบ้านโรงเรียนของหนูตีสามสี่สิบห้าทุกทีไม่ได้ไม่ได้ส่งก็ขอฟังแบบโอ้มันเป็นอัตโนมัติอะไม่รู้เป็นอะไรยังไงมันรู้สึกมีพลังมากขึ้นทุกทีนอนสามสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงก็พอแล้วอะค่ะรู้สึกอิ่มเต็มพอแล้วก็สุขใจไปกับทุกๆวันแล้วค่ะ